สวัสดีค่ะจินนี่ออนทัวร์นะคะ วันนี้นะคะ เรามาพบกับแขกรับเชิญนะคะ คนข้างๆเสื้อม่วงๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรจ๊ะลุง
ลุงพิษณุ
ลุงพิษณุไม่ต้องตื่นเต้นโหหล่อขนาดนี้ลุงพิษณุวันนี้เราอยู่กันที่ไหนจ๊ะ
อยู่ที่นครพนม
นครพนมบ้านอะไร
บ้านหนองสโน
บ้านหนองสโนนะคะ วันนี้นะคะ หนูจะเรียกลุงสั้นๆ เรียกลุงอะไรดี
ลุงนุ
ลุงนุวันนี้นะคะ ลุงนุเป็นลูกค้าของจินนี่ ใช้จินนี่กับสวนพริก
ครับ
อันนี้พริกพันธุ์อะไรจ๊ะลุงนุ
พริกพันธุ์เอโชครวงทอง
โชครวงทองนะคะ อายุเท่าไหร่คะเนี่ยพริกแปลงนี้
สองเดือนกว่า
อายุสองเดือนกว่านะคะโอ้โหดอกเต็มเลย อันนี้ลุงพ่นจินนี่ไปกี่รอบคะ
อันนี้พ่นเบอร์หนึ่งไปสามรอบ
พ่นเบอร์หนึ่งไปสามรอบเบอร์หนึ่งกับเบอร์อะไรจินนี่หนึ่งกับจินนี่สามกับจินนี่สี่ไปสามรอบ
เบอร์หนึ่งเบอร์สามเบอร์สี่ ครับ
แล้วพอเริ่มติดดอกก็มาฉีดจินนี่สอง
จินนี่สองจินนี่หก
จินนี่หกแล้ว
จินนี่สี่
จินนี่สี่ได้ใส่หนึ่งไปด้วยไหม
ไม่ได้ใส่
โอเค เท่ากับตอนนี้หยุดสุดหนึ่งละมาใช้สองกับหกแทน
ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็สี่ผลเป็นอย่างนี้เลยถามลุงนุนิดนึง ลุงนุเห็นดอกแบบนี้แล้วชื่นใจไหม
ชื่นใจครับ
ก่อนหน้านี้มันมีร่วงบ้างไหมที่ไม่ได้ใช้ของเรา
มีนิดหน่อย
มีนิดหน่อยแต่พอใช้ปุ๊บนี่ตึบเลย
ครับ
เดี๋ยวเอ๋จะกลับมานะคะทำเคสลุงอีกทีตอนเก็บว่าพริกตรงนี้เราปลูกกี่กี่ไร่คะ
ก็ประมาณไร่เศษ
ไร่เศษๆเนาะมาดูว่าไร่เศษๆของลุงนุนะคะ ใช้จินนี่เนี่ยจะได้พริกกี่กิโลนะคะ เดี๋ยวเรามาตามกันอีกทีวันนี้นะคะ เป็นคลิปสั้นๆเนาะพามาแนะนำก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาตามเก็บให้ลุงพูดอีกนิดนึงลุงนุประทับใจอะไรกับตัวจินนี่ อะไรที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจประหยัดไหมมีกลิ่นไหมอะไร
มันประหยัดแล้วก็ไม่มีกลิ่นแล้วก็สีดเห็นผลภายในสามวัน
โอ้ยประหยัดไม่มีกลิ่นแล้วก็เห็นผลภายในสามวันลุงนุการันตีไหม
ครับ การันตีครับ
โกหกเปล่า
ไม่โกหก
เอาใจเอ๋หรือเปล่า
ไม่เอาใจ
ไม่ได้เอาใจนี่พูดเรื่องจริง
พูดเรื่องจริง
แล้ววันนี้ก็คือพอใช้แล้วเห็นผลฟักทองฟักทองก็ดีหมดเนาะ
ครับ
เดี๋ยววันที่ลุงนุเก็บฟักทองนะคะ เอ๋จะตามมาสัมภาษณ์ลุงนุอีกทีนะคะ ถ้ายังไงรบกวนตากล้องนะคะ ช่วยสาดไปที่ต้นไม้นะคะ เห็นดอกไหมครับลูก อันนี้นะคะจะเป็น อ่าเขาเรียกว่า ลูกชายนะคะ มาช่วยงานนะคะ เดี๋ยวเอ๋จะให้ดูนะคะ ความดกของดอกนะคะโอ้โหมีแต่ดอกค่ะ ถือว่าดกนะลุง ดอกให้ขาวให้พุนไปหมดเลยอะแล้วสูงมากเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นความประทับใจสูงมากเลยค่ะลุงนุโอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะลุงพี่มอสหยิบกุญแจรถแม่มาหน่อย นี่นี่ตรงนี้ไปครับหูดกดีแล้วก็สูงมากท่วมหัวแล้วนะคะ
ของของน้องสาวย่าตรงนี้ไม่มีนะ เพราะว่าเขาไม่ได้เลี้ยงวัว
อ๋อของเราเลี้ยงวัวนะคะ
เลี้ยงวัวด้วย
โอ้โหพริกดกมากพริกท่วมหัวเลยนะคะหูนี่ดอกพริกนะคะ เนี่ยไปล้างมันหูดอก สุดยอด